เฮ้ ห้องนี้มาโผล่มาได้ไงเนี่ย What โย รู้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นอีก9โมงเช้าที่เราได้เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราทำ mod preview ไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะกลับมารีวิว mod เหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนเป็น mod เกี่ยวกับประตูมิติแน่นอนนะครับผม oh my god ยังไม่ทันเริ่มคลิปอะไรเลยฝนตกอีกแล้วนะครับแหมก็คลาสสิก Filllykung ดีเนาะน่าจะชินกันได้แล้วนั่นเองนะครับผมมาแต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมว่าเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งสำหรับตัวของ mod นี้ก็เล่นได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับเพียงคุณแค่มีตัวของ Artificial Block of Infinity กับ Artificial Infinity Door ซึ่ง 2 อันนี้สามารถ craft ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็วิธีการสร้างที่เราจะสร้างมิติอันใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เราวางบล็อกแบบนี้ครับผมแบบนี้เลยแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือให้เราวางตัวของบล็อก Infinity อ่ะใน pattern แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับและให้คุณวางประตูไป ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีมิติ generate ออกมาใหม่ให้สำหรับเราแล้วนั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับพอลงไปนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นห้องมืดๆอันหนึ่งนั่นเองนะครับน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับซึ่งที่จริงแล้วขนาดเนี่ยมันมีสุดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมบินสุดขอบมุมห้องแล้วนั่นเองนะครับมันจะมีแค่สุดแค่นี้เองนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่ว่าแบบจะหลงทางในมิติตัวเองแล้วหายไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว ทีนี้นะครับก็คือเราสามารถสร้างอะไรก็ได้เข้าไปในมิตินี้เหมือนกันนั่นเองนะครับคือเข้าไปนะครับแล้วก็กดคลิกขวาอ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันสามารถวางบล็อกได้เลยส่วนท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าแบบเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันมืดมากเลยพี่ทำให้มันสว่างได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะวาง glowstone ไว้เลยเห็นไหมครับนี่มันก็ไม่ทำให้มันจะสว่างอะไรขึ้นเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเทคนิคหนึ่งที่ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นมาเองได้เลยนะครับก็คือผมมักจะ วางบล็อกตัวของ glowstone นะครับนี่วาง mark แบบนี้ไว้ครับก็คือ mark สุดขอบห้องไว้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราจะได้รู้ว่าแบบตรงนี้คือสุดขอบห้องของเรานั่นเองนะครับทีนี้การสร้างของคุณก็จะง่ายขึ้นแล้วก็กะง่ายขึ้นด้วยนั่นเอง นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยมันมีบล็อกอะไรที่วางไม่ได้ไหมอันนี้จริงๆก็เท่าที่เล่นมานะครับก็ไม่มีเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะวางยังไงก็ได้แล้วแต่จินตนาการเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะไม่มีเขียนในฟอรัมนะครับแต่ว่าผมไปสนมาให้ท่านผู้ชมแล้วนั่นเองนะครับที่จริงก็ไม่แนะนำให้ทำตามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการรีวิว mod ของผมนะครับผมชอบเน้นความละเอียดก็เดี๋ยวจะใส่คอนเทนต์นี้ไปให้ด้วยนั่นเองนะครับเมื่อคุณออกมาแล้วปิดประตูแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วทีเนี้ยคุณเผลอแบบไปทุบประตูมันออกอะ่ะ ทีนี้ถ้าคุณวางประตูใหม่นะครับมิติของคุณมันก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามา generate ไปก่อนอ่ะอะไรประมาณนี้เองนั่นเองนะครับผมอันเนี้ยระวังกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เล่นกันระมัดระวังด้วยแล้วก็ถ้าทุบตัวของ dimension อันเนี้ยรู้สึกว่ามิติก็หายเหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับเพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้กลับบ้านแบบมีข้อมูลละเอียดละเอียดกลับบ้านไปนั่นเองนะครับผมอ่ะสร้างมิติไปแล้วทุบบล็อกนี้ทิ้งแล้วก็วางบล็อกใหม่แล้วก็วางอันนี้ใหม่นะครับผม generate ใหม่อีกรอบหนึ่งไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับตัวของคอนเทนต์เนื้อหาคลิปนี้นะครับจริงๆมันก็หมดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปปิดตัวในบ้านของผมนั่นเองนะครับอุตส่าห์สร้างมาแล้วนะครับผมเอ้ย โอ้ my god ไม่นะปลาแซลมอนตอนแรกมันมีปลาแซลมอนอยู่ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมมันหายไปแล้วอะ ไม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ปลาแซลมอนผมด้วยนะอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะขอบคุณครับก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็จะเศร้าๆหน่อยนะครับจบคลิปปลาแซลมอนหายนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับผมกดไลค์เพื่อปลาแซลมอนผมด้วยนะอย่ากด2รอบนะกดรอบเดียวพอขอบคุณครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอำลาเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีตอน9โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ mod preview นะครับแล้วก็ mod รีวิวอีกทีเมื่อไหร่ครับก็วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับก็จะอัพแบบสลับสลับไปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมอัพ mod preview แล้วก็ mod รีวิวสลับไปสลับมากันอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามเราชมกันได้นะครับตอนนี้น้ำตาจะไหลแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไว้อาลัยแซลมอนผมก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ